นี่ก็ เป็นตัวเข้า <coughs> เอเวอเรสต์กับ ระหว่างที่รอรถหกล้อก็ เดี๋ยวผมจะรีวิว แมคโครให้เพื่อนๆได้ชมครับ พบกันแล้วครับกับภาศ เลื่อยยนต์ซิ่งไม้ด่วนครับช่อง YouTube ช่องเล็กๆช่องนึง ก็ยังไม่มีผู้ติดตามเลยที่ครับยังไม่มีผู้ติดตาม ก็ กวักเปื่อนๆที่ได้ก้าวมาเล่จะเป็นกำลังใจคนแจคนเล่ให้กันครับ ก็ ทำมา60 กว่าคลิปแล้วครับ แต่ว่าก็ ยังไม่ประสบผลสำเร็จครับ วันนี้ก็ จากบรรยากาศการป่าไม้ ก็ยังมาอยู่กับรถแมคโครตัวเหลาครับ เดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆ ชมรถแมคโครกันนี้ครับ กับกา <coughs> เดี๋ยวครับผมจะพาเดิน <coughs> เพื่อนๆ ชมรถ รูปร่างของรถเล่ครับว่า ถ้าปรับยัง จะได้ไหมครับ ก็ตัวนี้ก็ ผมก็ไม่แน่ใจว่าก็อยากได้กับตัวนี้ แต่ว่าการลำ มันมีร่วมกลกเล็กกลกเล็กครับ มุงกีนี่ผม ท่านนี่ท่านว่านายเป็น บุงกีกล้องดูหน้าหรือว่า SK มักไว้ครับ SK 200มักไว้ ตรงนี้ก็น่าจะอยู่0.8ครับ เรียกว่าก็ ควันก็ได้เล่นไปควันนะครับ ก็ มัน เส้นอันตรงนี้ก็ขอยป้าออกไปเชื่อมครับ เนี่ยเรียบร้อยไปควันหนึ่งครับ บุงกี้ก็ยังหน้าดีอยู่ครับบุงกี้นี่ยัง พอได้ใจอ่านก่อน ส่วนจวงหลัง ล้อนำ โรลเลอร์ เป็นโซ่กาโตไปแท็กได้ก็ยังประมาณ 85-90% อยู่กับ เกลียมก็ยังไม่ ถือว่า ยังไม่ผุยังไม่ผุกับ รถเลิกกันเนาะมีตัวล่างเนาะมีแตกอยู่นิดนิดกับ ตักต้องตัว เดี๋ยวจะป้าเพื่อนๆไปได้เอวกับ เอวรถกันนี้ก็ มักตีกันนี้ก็ เอวก็จะมี ขยับนิดอิดอิดกับถือว่าไม่มากแต่ว่าเล่ตาเปล่าวันนี้ยังไม่ค่อยรู้กันครับ ก็มีจระบี ไล่ออกมามั่งครับ ถ้าเป็นกลิ่มเป็นจองหลางนี่ถือว่ายัง ดูดียังสมบูรณ์อยู่ครับนี่ให้เปิดเลซี่ ประกอบ ส่วนประกอบต่างๆก็ยังโอเคอยู่ครับ นี่เป็นเกลมโลน้ำก็ ถือว่ายังไม่ปิดรูปครับยังไม่บิดเดียวยังไม่บิดเบี้ยว ช่วงทองแล้วมันมีหรือว่ามีซึมมั่งครับเป็นไส้ไฮดรอลิกบางตัวที่ มันเก่าแล้วครับ แต่ก็ถือว่ายังไม่ เก็บต้มก็ถือว่ายังพอได้ใจอ่านกันครับเรากันนี้ เดี๋ยวผมพาไปปั๊มครับ ปั๊มก็ มีรั้วมีหน้าวาเกจินหน้าปั๊มตรงนี้สักตัวครับ มียศย่อยอยู่ตัวครับนี่ ครับ ตัวนี้ก็ น่าจะไม่ อาการนักหน้า ส่วน ใจ ปั๊มไฮดรอลิกอะไรกัน เป็นกล้องเป็นได้เพิ่งเปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนไปแล้วก็ถึงไงยกมาลงงานนี้ครับ มันก็ ตีไว้ว่าเป็น น้ำมันนั้นอยู่นิดนิดนิดนั้นก็ไม่ใช่เกี่ยวตัวปั๊มครับแต่ว่าเป็นตัวไส้ ที่ตัวไส้แต่ถึงกับข้างหน้านี่ก็เป็น ลูกยางโอริงอยู่หน้าปั๊มตรงนี้กับตัวนึง ติด ตรงต้าตั้งไว้กันครับ เดี๋ยวจะป่า เพื่อนเดิน แน่ตัวขึ้นโตแล้วครับ กล้วยใต้ไม่รู้ปันปลื้อครับมันติดแล้วมันไม่ดับเลยมัน กล้วยใต้มันกล้วยมันติดว่างอยู่แบบนี้ครับแต่มันไม่ดับ ถ้าว่า ใต้กล้วยได้หน้าว่ามันจะจอดอยู่มั้งครับ ไม่รู้ได้กล้วยจอดว่าจะก้องจอดครับ เนี่ยมันติดแต่ไม่ดับครับ กล้วยจะวิ่งเลยก็อย่างติดเรียบร้อยครับ ส่วน ก็ไม่รังพึ่งเลยกัน อย่าให้เปิ่นๆเลยครับ รถคันนี้ก็ถือว่า สภาพยัง ปลอมใจงานกันครับ มีก็ ตาว่าซ้อมก็ ว่าเช็คไอ้จวงโบ้พวกปักพวกไอ้อะโบ้พวกตะลักปุงกีได้แบบโนครับ ก็ ดูดีขึ้นแล้วครับ รถคันนี้ก็มันจะไม่มีตัวรับขวัญต้นครับ ก็มันมีไส้ที่เปลี่ยนไม่อยู่ก็ต้องรับเต้นครับตรงนี้ เปลี่ยนเลขไอ้ ผมว่าความรู้สึกของผมมัน ผมว่าถือว่าอย่างเองอยู่กับรถคันนี้ ถือว่าอย่างเองแก่ได้อยู่ ส่วนกลองนี่ก็ จ้องวันถ้าวันเป่าที่ครับ แต่ช่วงนี้ฝนตกก็ไม่นี่เท่าไรครับ ระหว่างที่รอรถลูกโลกัน ผมจะป้ารีวิว ให้เพื่อนๆได้ชมก่อนครับ รถคันนี้ครับผมก็ขับอยู่ประมาณ1 เดือนได้แล้วครับ ขับอยู่ประมาณ1 เดือนได้แล้ว ก็รู้จังหวะตาตีของมันแล้วครับ ว่า ติดตั้งของมันอยู่บนหรือครับ ให้จมไปในครับ เอนี่ครับเอ ซึ่งว่าเลขเขาไปนี่ก็ไม่จะเย็นเท่าใดนี่ครับ บางที่บางเวลาก็อากาศภายนอกอย่างดีว่าครับ แต่การร้อนๆนี้ก็เปิดแอร์เนี่ยดีแล้ว ส่วน ตอนนี้ได้กันถือว่าอย่างจะได้อย่างแน่นอนครับ เป็น คอนโทรลควบคุมได้ก็ <coughs> ยังใช้ได้ครับ <coughs> ยังบังคับได้ก่อนครับ ก็ถือว่า โอเคครับผมว่า ผมเปิดใจเยอะๆครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยจะตัดครับ เราไม่ถามว่าหกโลมาปะไดครับ ปิดไว้ก่อนครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเล่ แป้ control กลางครับ จุดแป้ control กลาง แป้ control กลางนี้บอกแบตกับแบตเตอรี่กัน ยังแก้ได้ก่อนยังไม่เริ่มที่ครับ จุดแป้ control กลางอ่ะ เป็นมอเตอร์ก็ยังแห้งอยู่ครับ กันนี้มอเตอร์ว่ายังแห้งอยู่ เนี่ยเปิดเลยอันนี้จวงหลังตรงนี้ ที่ว่าเล่มีรอยน้ำมันนี่ มันมีไรด้านนึงครับ หัวไรด้าน เนี่ยด้านนี้ครับ ด้านนี้มันตึมอยู่นิดนึงครับ ก็เลย ไล่ลงหลัง จุดน้ำมันระบบน้ำมันไรกัน เนี่ยผมเพิ่งใต้ไป ประมาณนั้นคนนี้ครับ น้ำมันให้เปิดเลยน้ำมัน <coughs> ก็ น้ำมันก็ น้ำมันยังไม่ยังถือว่ายังไม่เลยครับ ให้เปิดแรงครับยังไม่มีกัก ยังไม่มีกักเป็ดตี้ครับ ถือว่ายังไม่มีกักเป็ดตี้ นิ่มครับระบบอย่างนิ่มก่อน นี่ส่วนบูม อามก็ ผมจะให้เลยจวนตอนบูมก่อนครับ บูมก็จะมีรอย ดำ อยู่เล็กน้อยครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าแผลนี้มันเป็นแผล รอยดำ หรือว่ามันมาจากบริษัทแล้วครับผมก็ไม่เคย ท่านตัดเรื่อง ไม่เคยรู้มาเท่าไรกับเรื่องแบคโค แต่ว่า มีความชื่นชอบกับ กา แบคโคซี่กับที่กับบุ๋มกา มี ดาว ถ้ามันมีดาวไหมก็ไม่มีครับยังไม่เห็นรอยดาว ยังไม่เห็นรอยดาวครับแต่ว่าที่มันแตกไปตาม ถ้าป่ามาอยู่การใจงาน ซึ่งก็มันมี ตีน้ำครับตีน้ำตัวเบนโนมันจะ หัวอยู่นิดนึงครับ เนี่ยน้ำมันก็มันจะไหลลงจากบุ้มนี้ตามบุ้มนี้ <coughs> อันละครับมันเป็นที่เลยครับเพราะว่าน้ำมันมันไปพบกับความร้อนกัน มันก็ได้ไงว่ามันเป็นกลาบครับ ส่วนแกน กระบอก แกนกระบอกกัน อย่างแห้งดีครับแห้งดีถือว่าแห้ง จะได้เลยครับไม่มีกราบน้ำมันไม่มีรอยจืนไม่มีรอยเปียกเลยครับ ต่างช่องกลาง ต่างช่องกลางก็ยังถือว่ายังโอเคครับ แกนยังใช้ดีครับ เดี๋ยวผมจะพาชมเครื่อง มาชมเครื่องครับ รถคันนี้ก็เครื่อง ก็ยัง ถือว่า 85% ก่อนครับ มีควันนิดๆกับตอนตะมัน ก็ ปั๊มก็ยังไม่มีรูดเครื่องก็ยังไม่ ถือว่าแรงยังไม่ตกครับ หม้อน้ำก็ เช็คน้ำไปแล้วครับจะน้ำไม่ขาดครับ นี่เป็นไดสตาร์ทก็เพิ่งเปลี่ยนไม่ครับ ไดสตาร์ทเพิ่งเปลี่ยนไปไหม เครื่องกันเนี่ยตามที่เปื่อนๆเลยเห็นกัน ผมถือว่ามัน ยังแห้งอยู่ครับ ยังแห้งอยู่นี่แก ปั๊มอยู่นิดนึงครับ ให้ปกติอยู่แล้วครับเกรับได้ปีแล้ว จม เครื่องจมปั๊มเลยเสร็จแล้วกัน ก็เลยบรรยากาศ รอบๆข้างรถเราครับ บรรยากาศรอบๆข้างรถที่ได้ขึ้นมาทำงานวันนี้ครับ นี่ครับมันเป็นเข้านี้ครับมันเป็น บ่อลูกรังครับบ่อลูกรังที่เขาได้จดทะเบียนไว้แล้วครับ น้องเจ้าน้ำเงินครับ <coughs> เจ้าน้ำเงินคู่ใจของผมครับจอดอยู่ ข้างหลังนู้นครับ ไปไหนไปกันครับ ไปไหนไปกัน เดี๋ยวผมจะพาไป ชมบรรยากาศ บริเวณ ที่ทำงานครับ คลิปนี้ก็เล่นไปสักนี่14 นาทีครึ่งแล้วเล่นไปสัก18 นาทีครับ18 นาทีก็ไม่ทราบว่ารถอยากลาไหมครับ รถเก่า YouTube ไม่แน่ใจว่ารถอยากลาไหม <coughs> ยินนี้ ต่อไปครับเอาโดนน้ำกระโจได้ไปนั่นๆครับ มันก็มีโอกาสพังลงมาได้ครับ แต่อย่ามาพังตอนแกผมตะมันข้างหลังอย่างเดียวนี้ครับ ก็ได้ก็มาละตัวติ้งตักติด บริเวณนี้แล้วครับ <coughs> ลูกหลานมาตะมานก็ ช่วยปกป้อง ป้องกันภัยอันตรายให้ลูกหลานกันครับ นี่บริเวณนี้ก็ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปหยอดทุดเป็นนู้นครับ นี่ก็เป็นสวนยางครับ นี่ก็ที่นี่ก็มันเป็น จังหวัดนครศรีธรรมราชครับอำเภอจุฬาภรณ์ ตรงนี้ตำบล ควนหนองฟ้าครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศ บนยอดเก้าที่สูงที่สุดของ บ่อลูกรังแห่งนี้ครับ เหลือกันยับอีก เต่าก็ไม่ต้องตามเลยครับติดยางไม้ นี่จุดตี ช่วงตีจุดกล้องตรงนี้ครับ ได้ชมได้ดู นู้แถวนู้ก็เป็น สำหรับตอนนี้ก็เกตีเอ็นไปไกลๆนู้ก็เกตี เร่งตี เปลระบาด โรคโควิดตอนนี้ครับ ตีเอ็นไปแนวไกลๆเนาะ ของอำเภอร่อนพิบูล ตำบลควนปังครับ นี่ตรงนี้ก็ จากแก้วตีจาน้ำเงินของผมจอดอยู่ ตรงนู้นก็กำลังงานนะครับมันเป็นทางขึ้นมาครับ เลี้ยวเข้าบ่อลูกรังทางนี้ ซึ่งรถหกล้อมันมาเลือนอยู่แต่บริเวณนี้ครับ ที่มันขึ้นมาทำงานไม่ได้ นี่วันนี้ก็ ถือว่าอากาศดีแล้วครับ ผมว่า หกล้อก็สมควรมาได้แล้วครับ รถได้ก็รถแมคโครครับผม แจกไว้พร้อมแล้วครับพร้อมรับมือวันนี้นะครับ กับวัดคลิปนี้ก็ กับผมก็ควักเปื่อนๆไว้ เพียงตอนนี้ก็เหล่าครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปมีคลิปดีๆมีคลิป ป้าไม้อะไรกัน ผมก็ รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูแล้วครับ หรือว่าเรื่องอะไรแปลกๆใหม่ๆสิ่งที่น่าสนใจ ที่มีประโยชน์ อะไรก็เดี๋ยวนะผมก็ ทำการรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ กาควักเพื่อนๆช่วย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ จับเปลตักไล ให้ ต่างช่อง YouTube ของผมกันครับ คลิปนี้กา สวัสดีครับ